ครับ สวัสดีครับ จากร้านเซียนโน้ตบุ๊กครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเซต BIOS นะครับ การตั้งค่า BIOS แบบ uefi นะครับ กับ legacy ต่างกันอย่างไรนะฮะ พอเวลา mode นี้มานะครับ ท่านที่ใช้ โน้ตบุ๊กใหม่ๆนะครับ แล้วเอาไปให้ช่าง ลง Windows นะครับ เอาไปช่างลงให้ช่างลง Windows ปุ๊บเนี่ย แล้ว เราใช้ไปปุ๊บเนี่ย แล้วเราไปรีเซ็ตค่า BIOS ตั้งค่ามาตรฐานปุ๊บเนี่ย แล้วเข้า Windows ไม่ได้นะครับ วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องนี้กันว่าจะเซตอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าตัวที่ผมเอามาโชว์นี่เป็นตัวที่ BIOS ปราบเซียนนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันดับแรก ตัวที่เอามา เสนอนะครับ ตัวที่เอามา present นะครับ เป็น ASUS นะครับ ซึ่ง รุ่นอะไรก็เดี๋ยวไปตามดูแล้วกันนะครับ รุ่นอะไรนะครับอ่ะเอาเริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ BIOS ตัวนี้นะครับ สังเกตคอลัมน์นะครับ จะมี Main Advanced Boot Security Safe นะครับBIOS ตัวนี้ตอนนี้เป็นค่า default อยู่นะครับ เป็นค่า default ดูยังไงเป็นค่า default นะครับอ่ะ ดูที่หน้า boot นะครับอันนี้จะเป็นค่า default จากโรงงานนะครับ ซึ่ง จะเป็น mode ของ uefi คือตอนนี้ในเครื่องนะครับ จะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ในเครื่องนะครับ แต่เขาจะไม่ขึ้นโชว์ เพราะว่าตัวฮาร์ดดิสก์ เป็นแบบ legacy mode นะครับ อาการของเครื่องนี้ก็คือว่าลูกค้าได้ไปลง Windows นะครับ ลง Windows จากทางร้าน และทางร้านเซตให้เป็น Legacy ใช้บังคับให้เป็น Legacy พอบังคับให้เป็น Legacy ปุ๊บ เขาก็ลง Windows ไปตามปกตินะครับ พอลง Windows ไปตามปกติ คราวนี้ วันหนึ่งมีการรีเซ็ตค่าหรือคืนค่านะครับ หรือคืนค่าใน ตรงนี้คือ restore default หรือคืนค่าเป็นค่าของโรงงาน พอคืนค่าของเป็นของค่าของโรงงานปุ๊บเนี่ย มันก็เลยไม่เจอ BIOS เอ้ย ขอโทษนะฮะไม่เจอฮาร์ดดิสก์ใน list ที่ขึ้นอยู่นะครับผม คราวนี้นะเราจะทำอย่างไร หลายหลายหลายคนก็คือกลับไปหาช่างนะครับ ซึ่งช่างเขาก็แค่เซตกลับมานะครับ แล้วหรือเซตกลับมาให้เราอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะค่อนข้างที่จะลำบากนะเวลาไปหาช่างที นะครับอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการเซตนะครับ เนี่ย อันดับแรกเนี่ยเรากดเข้ามาใน BIOS ก่อนนะครับกดเข้ามาใน BIOS ปุ๊บเรามาที่โหมดของ บูทก่อนเรามาเช็คดูก่อนนะครับ ถ้า run CSM นะครับ Disable อยู่นะครับตัวนี้จะเป็น uefi นะครับ run CSM Disable อยู่ อันนี้จะเป็น uefi นะครับ Fast Boot Enable อันนี้ มันไม่เกี่ยวกันนะครับเราจะดูแค่คำว่า run CSM Disable นะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถปรับได้นะครับซึ่งเราจะไม่สามารถปรับได้เพราะว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ สีน้ำเงินเท่านั้นที่ปรับได้สีดำจะปรับไม่ได้นะครับ เราจะปรับไม่ได้ คราวนี้แหละตั้งคำถามแล้วแหละว่าเราจะปรับยังไงนะครับซึ่ง BIOS ตัวนี้จะเป็น BIOS รุ่นใหม่นะครับให้เราไปที่ Security สมัยก่อน Security จะมีแค่การตั้งแค่ Admin Password แล้วก็เซตอะไรต่างๆแค่นี้ครับคราวนี้มันจะมีเรื่องของBoot Source นะครับ Control เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ Soft Boot Control เห็นไหมตอนนี้ Enable อยู่ตรงนี้แหละครับที่สามารถจะปรับ Legacy Mode และ uefi ได้ ซึ่งถ้ามันเป็น Enable อยู่นะครับแสดงว่ามันปรับเป็น uefi อยู่นะครับเราก็เลื่อนลงมา ปรับให้เป็น Disable นะครับคือปิด เลยนะครับพอปิดแล้วเนี่ยเรากลับไปที่หน้าบูทนะครับมันยังไม่ขึ้นโชว์นะครับเพราะว่าในการเซตค่าทุกครั้งของ BIOS รุ่นนี้จะต้องรีเซ็ต คือหมายถึงว่าต้องเซฟแล้วก็ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่เดี๋ยวลองดูนะครับ Save Change and Exit เดี๋ยวผมต้องรีบกด F2 ปุ๊บ ไป F2 กลับเข้ามาใหม่นะครับแล้วเราเลื่อนไปที่หน้าบูท นะครับ เสร็จแล้วจะสังเกตว่า ร้าน CSM เนี่ยสามารถปรับได้แล้วนะครับจากเดิมซึ่งปรับไม่ได้ขึ้นตัวสีดำนะฮะเราก็เลือกปรับ มาปรับส่วนเรื่อง Fast Boot นี่ปล่อยเขาเลยครับจะปิดหรือเปิดก็ปล่อยเขา เราเลื่อนลงมาปรับที่ Disable นะฮะปรับให้เป็น Disable แทน นะครับ ปรับเป็น Disable แทนปุ๊บพอปรับ นะครับ โหมดจะเปลี่ยนเลยทันทีเห็นไหมฮะ ข้างบนจะเป็น Fast Boot นะฮะตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับซึ่งเราปรับแค่นี้พอนะครับเรื่อง OP ROM นี่ปล่อยมาเลยนะครับแต่การ detect ของ Boot Option เนี่ยก็ยังไม่เจอ Hard Disk ก็เหมือนเดิมครับต้องกลับไป Restart ใหม่ นะครับ Save Change and Exit เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บแล้วกด F2 เข้ามา เรามาดูกันว่าจะได้ผลไหม เห็นไหมครับ ตอนนี้ BIOS จะถูกเป็น legacy mode ซึ่งสังเกตไหมว่าตอนแรกจะไม่เห็นการบูตนะครับ จะไม่เห็นการบูตขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการบูตขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือได้เป็น solid state ปรับง่ายๆครับ แค่ปรับแค่นี้ สำหรับ คนที่ปรับแบบนี้ไว้ เวลาเราเคลียร์ค่าทั้งหมดนะครับ เคลียร์ค่าพื้นฐานของโรงงานทั้งหมดเนี่ย มันจะเข้า Windows ไม่ได้นะครับผมจะ test ให้ดู ตอนนี้เดี๋ยวผม save ออกไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ผมนะตั้งเป็น legacy mode อยู่ ผมจะไม่กดนะครับ เดี๋ยวดูเห็นไหมฮะ starting Windows เอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวผมจะกดปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิด โอ้ไปนานแล้ว ผมดับเครื่องเลยนะครับ ผมจะเปิดอีกทีนะครับ แล้วก็เข้า F2 เข้ามาหน้า BIOS นะครับ เข้ามาหน้า BIOS เข้ามาหน้า BIOS แล้วคราวนี้ผมจะคืนค่าโรงงานนะครับ สมมุติว่าฝนตกฟ้าร้องแล้วเราคืนค่าของโรงงานนะครับ มาหน้าบูทก่อนนะครับ จะเห็นว่าเห็นได้อยู่นะครับแล้วตอนนี้ผมจะคืนค่าโรงงาน load default นะครับ restore default ปุ๊บผมกด load default ไปแล้วนะครับดูอีกครั้งกด load ปุ๊บ แล้วผมกลับมาดูบูทเห็นไหมค่าเขาจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเขายังจำค่าเดิมอยู่ ทุกครั้งจะให้เปลี่ยนค่าคือต้องกด save change and exit นะครับปุ๊บอันนี้ผมจะไม่กดอะไรเลยนะครับ เห็นไหมฮะ BIOS รุ่นนี้จะเด้งเลย เพราะว่าไม่มีอะไรจะบูตแล้วเราก็ไปดูกัน เห็นไหมครับ ไม่เจอไดนะครับ ซึ่งไม่เจอไดก็คือเราจะ restart เครื่องขนาดไหน หรือว่าบ่อยขนาดไหน เครื่องจะไม่ยอมเข้าไดให้เรานะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอกันบ่อย เพราะฉะนั้นเครื่องที่ถูกตั้ง Legacy ไว้แล้ว BIOS มา reset ค่านะครับ พื้นฐานโรงงานเนี่ยจะเข้า Windows ไม่ได้จะนะครับ เราก็ต้องทำการไปเซตเหมือนเดิม ซึ่งนะครับ ไปเซตเหมือนเดิมก็คือต้องไปย้อนดูที่ผมเซตโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับ หลังจากดูเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เซตไม่ยากครับผมก็หัดเซตนะครับ หัดทำตามที่ผมแนะนำไปนะครับผมมันไม่ยากครับสำหรับผู้ที่ติดตามติดชมนะครับ คลิปผมที่ทำไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากไปก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ สวัสดีครับ